บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พลังของเปลวไฟปีศาจ สาม Absolute Heaven กระตุกด้วยความตกใจอย่างกระทันหัน เมื่อเขาเห็นเปลวไฟสีฟ้าใส ลอยอยู่เหนือฝ่ามือของซื่อเฟิง แม้ว่าเปลวไฟนี้จะดูเล็กมาก แต่ความร้อนที่มันปล่อยออกมานั้น ร้อนแรงอย่างผิดปกติ ภายในพริบตา เขาสามารถรู้สึกได้แล้วว่าปากของเขาแห้งไป อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลูกธนูถูกดึงแล้ว เขาไม่มีทางเลือกนอกจากปล่อยมันออกไป ภายในพริบตา Ice Blue Devil Flame ปกคลุมร่างกายทั้งหมดของซื่อเฟิง เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่ลุกไหม้ กริชเย็นเฉียบแทงเข้าไปในหลังของซื่อเฟิงอย่างกระทันหัน เจ้า เคลื่อนไหวได้แล้วหรือ Absolute Heaven ตกใจมาก สำหรับผู้เชี่ยวชาญชั้นสูงอย่างตัวเขาเอง เขามีความเข้าใจเวลาที่แม่นยำมาก ในกรณีที่แย่ที่สุด มีเพียงข้อผิดพลาด ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น Absolute Heaven รู้สึกอย่างชัดเจนว่าระยะเวลา หก วินาทีสำหรับ Death Lock ยังไม่ผ่านไป แต่ซื่อเฟิงยังสามารถใช้ Defensive Blade เพื่อบล็อกท่าจบของเขา Eviscerate ได้ เจ้าไม่ได้สนุกกับการตีข้าเมื่อสักครู่หรือ ซื่อเฟิงเผยรอยยิ้มเบาๆ พูดอย่างเย็นชา ตอนนี้เป็นตาของข้าแล้ว ถือ Abyssal Blade ที่ถูกปกคลุมด้วยชั้นของเปลวไฟสีฟ้าใส ซื่อเฟิงใช้ Chop และ Abyssal Blade เปลี่ยนเป็นลำแสงที่ลุกโชนขณะที่มันโจมตีไปที่ Absolute Heaven เจ้ามี เอช พี เหลืออยู่น้อยกว่า ห้าร้อย ตอนนี้ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้หรือ Absolute Heaven เยาะเย้ยโต้กลับ ในทันทีที่อาวุธทั้งสองชน ร่องรอยของความตกใจปรากฏทันทีบนสีหน้าของเยือกเย็นของ Absolute Heaven มันเหมือนกับว่าคู่ต่อสู้ที่เขากำลังเผชิญหน้าตอนนี้ไม่ใช่ซื่อเฟิง แต่เป็นหมีมหึมา ความแข็งแกร่งของซื่อเฟิงทำให้แอมของเขาชาอย่างสิ้นเชิง และเขาถูกบังคับให้ถอยหลังไปหลายก้าว ก่อนจะทำให้ร่างกายของเขาเสถียร เขามีความแข็งแกร่งได้อย่างไร เมื่อเขา Absolute Heaven แลกเปลี่ยนท่าต่อสู้กับซื่อเฟิงครั้งก่อน ความแข็งแกร่งของซื่อเฟิงยังไม่ได้น่าตกใจเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ที่เขาได้เปลี่ยนและอัปเกรดอุปกรณ์ส่วนใหญ่ เพิ่มคุณสมบัติของเขาด้วยการกระโดดครั้งใหญ่ เขาไม่เพียงแต่เกินซื่อเฟิง แต่ช่องว่างระหว่างพวกเขากลับขยายใหญ่ขึ้นอีก ตอนนี้ที่เขาล้มเหลวในการซุ่มผจวมซื่อเฟิงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับเขาที่จะฆ่าซื่อเฟิงในการเผชิญหน้าโดยตรง เขาสามารถรออย่างอดทนเพื่อโอกาสต่อไปของเขาเท่านั้น พยายามหนีหรือ ซื่อเฟิงยิ้มแข็งชา เขาไม่ให้ Absolute Seven โอกาสหลบหนี ซื่อเฟิงใช้ Windwalk ตามหลัง ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก Devil Flame ที่ห่อหุ้มร่างกายของซื่อเฟิง ไม่ได้เพียงเผาไหม้พลังออกโจมตีที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความเร็วการเคลื่อนไหวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาที ใน สาม วินาที ซื่อเฟิงไล่ตาม Absolute Heaven ทัน และใช้ Thundering Flash สายฟ้าสามเส้นพุ่งไปหา Absolute Heaven ที่กำลังพยายามหลบหนี แต่ด้วยเอฟเฟกต์ของ Devil Flame ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายลบ หกร้อยหกสิบเจ็ด ลบ แปดร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ปรากฏเหนือหัวของ Absolute Heaven เป็นไปไม่ได้ Absolute Heaven ตะโกน ขณะที่ เอช พี ของเขาลดลงเป็นศูนย์ ร่างกายของนักฆ่าผู้เชี่ยวชาญล้มลงเป็นครั้งที่สอง ทิ้งอุปกรณ์หายากหลายชิ้นบนพื้น นี่คือผลของการท้าทายข้า ซื่อเฟิงพึมพำขณะที่เก็บอุปกรณ์ แบล็กกี้ที่ยังคงต่อสู้กับ Steel Skin Hippo มองด้วยความเคารพที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมาก ความแข็งแกร่งของซื่อเฟิงเกินความเข้าใจของเขาไปแล้ว โลลิสโนที่เฝ้าดูจากระยะไกลส่ายหน้าด้วยความประหลาดใจ เขารู้ว่าเขากำลังตามหลังผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดใน God's Domain ตอนนี้เรามาจัดการกับ Steel Skin Hippo กันเถอะ ข้าจะให้เจ้าได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของ Devil Flame เปลวไฟปีศาจรอบตัวซื่อเฟิงเผาไหม้สว่างขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย หากคุณชื่นชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนต่อไป ซื่อเฟิงจะแสดงพลังที่แท้จริงของ Devil Flame ต่อ Steel Skin Hippo และความลับของ Abyssal Blade จะถูกเผยแผ่ในตอนหน้า ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การทดสอบขีดจำกัด ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ